ก็ใช้ช่วงเบรกๆเนี่ยค่ะที่หายตัวไปไปหาพี่แดนพี่บีมค่ะ ลุยซ้อม concert ใหญ่นะคะ วันที่ 2 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็มีเพลงฮิตนะคะ สมัยเราเป็นเด็กๆนะคะซ่าซันซันซันแฉแวบตะแดบโอ้โหจัดหนักมากจริงๆนะคะ ก็คือเป็นมหัศจรรย์นะคะของการขายบัตร concert ค่ะ ไม่น่าเชื่อว่า concert 1ครั้งครั้งเดียวของเขาเนี่ยค่ะ แค่ 10 นาทีนะคะ บัตรหมดขายเกลี้ยงเลยนะคะ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ แดนบีมก็เลยต้องตั้งใจเป็นพิเศษค่ะ เราไปดูบรรยากาศการซ้อมนะคะ รวมไปถึงไปฟังสัมภาษณ์ด้วยนะคะ ทั้งสัมภาษณ์คู่แล้วก็สัมภาษณ์เดี่ยวพี่บีมนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ผอมลงแล้วก็บ่นค่ะว่าไม่ค่อยเจอพี่ออยเลยหวานใจ เพราะว่าตอนนี้ก็ซ้อมหนักจริง ๆ นะคะ ไปให้กำลังใจกันเลยดีกว่ากับแดนบีมนะคะ รวมไปถึงใครเป็นสาวก D2B จะได้ฟินกันแน่นอน 2 พฤศจิกายนนี้ไปดูเลยค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นการซ้อมแบบ เต็มๆกับแดนเซอร์ครั้งแรกก็งงๆอะ <laughs> ก็สารภาพไปเลยแล้วกันแต่ก็เต็มที่อะฮะ
ก็นี่ดีกว่าที่คิดไว้ <laughs> เราจะไปกวนแดนเซอร์
อ๋อ
ออกมาก็โอเคครับ
เรียกว่าตื่นเต้นมากกว่าครับตอนแรกอย่างที่เริ่มแถลงข่าวว่าจะมี concert ครั้งนี้เราก็คิดว่าโหเราเหลือระยะเวลาอีกนานมากแต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยนิดเดียวเองเหลือประมาณ 10 วันเท่านั้นอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบต้องเร่ง
10 วัน 10 วัน
ทำทุกอย่างตั้งสมาธิทุกอย่างให้เต็มที่ครับก็
อ๋อหน้าตาอาจจะเหมือนหน้าตาอาจจะเหมือนแบบศิลปินใหม่
ครับพี่บีมก็บอกอย่างนั้น
เพราะว่า
ครับ
ศิลปินที่เคยเป็นไม่มีแล้วไง
<laughs>
ถามว่าในส่วนแบบ concert part ที่จะเป็นพี่บิ๊กอะค่ะจะเป็น
ครับ ครับ ก็อันนี้ผมขอเราขอเก็บเป็นแบบเรื่องที่เอาไว้ให้ทุกคนลุ้นดีกว่านะครับผม
เซอร์ไพรส์
D2B ก็คือ D2B ครับก็ต้องมากันครบอยู่แล้วครับคิดถึงครับคิดถึงแน่นอนครับก็
ดีใจทุกครั้งอ่ะที่แบบตื่นมาแล้วก็รู้ว่าวันนี้จะมาซ้อม concert รู้ว่าเดี๋ยววันนี้ได้เจอน้องนะได้เจอคนที่แบบเคยทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยนะครับผมมันเป็นแบบความรู้สึกดีๆแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุข
ยังก็บอกอีกทีแล้วกันว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากกับ concert ครั้งนี้ที่เราเองก็อยากจะเก็บความทรงจำดีๆไว้แล้วก็ฝากบอกนิดนึงนะฮะสำหรับหลายๆคนที่พยายามตามหาบัตรอยู่นะฮะก็ระวังเรื่องมิจฉาชีพกันนิดนึง
เออใช่ใช่
นะครับตอนนี้หลายคน แบบมีการโอนเงินให้กันในเรื่องในราคาที่แพงแล้วไม่ได้ของอะไรเงี้ยครับหรือไม่ถ้าอันนี้จริงๆก็โทรตรงที่เราได้เพราะว่าเราก็เหลืออยู่หลายใบที่กักไว้ทำกำไรอะไรที่
นี่รุ่นไม่เอาแบบนี้เราทำให้แบบความศักดิ์สิทธิ์น้อยลงเยอะเลย
อ๋อ อ๋อ เหรอ ครับ
ครับที่ผมก็เหลือประมาณ 30
ไม่ มี วันที่2ไปเจอกันมันแน่นอน
มาตั้งแต่ 6 โมงนะฮะ ตั้งแต่กี่โมงกี่โมง
นะครับ มาตั้งแต่6 โมงได้เลยนะครับ concert เราก็จะเริ่มกันตอนประมาณ
3 ทุ่ม
โอ้โหรีบมาทำไมวะพี่
ดึกไป <laughs> อยากให้อย่างนี้เลยฮะก็คือใน concert สมมุติเราขึ้นโน้ตตัวแรกมาปุ๊บร้องได้เลย
โอ้โห
ก็คือรู้เลยว่าสมมติเพลงนี้ปุ๊บ ร้องตามทันทีนะฮะ
นั่นไง
ทำได้ผมก็กราบอะฮะครับ
ระวังนะ
เพราะว่าเรา
กลับทั้งงานเลยล่ะ
โอ้โหจริงๆอะ อะไร
นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะใส่ อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับ
มาให้กำลังใจพี่บีมเลยค่ะ
ขอบคุณมากตอนนี้กำลังต้องการกำลังใจมากจริงๆก่อนเลยอ่ะ
ว่าซ้อมหนัก นี่เห็นบอกว่า
กลับบ้านไปด้วยกันเลยมาคืนนี้
<laughs> เกรงใจพี่ออย
โอเคไม่ต้องเกรงใจโอ้
เห็นบอกซ้อมหนักผอมลงเลยค่ะ
ผอมลงเหมือนกันครับผมเพราะว่าเต้นเกือบทุกวันเลยแล้วก็มันเหมือนวิ่งอะนะ
ค่ะ ค่ะ
วิ่งวิ่งทุกวันก็ได้เหงื่อเหมือนกัน
ค่ะพี่ออยว่าไงบ้าง
ไม่ได้เจอหน้าเลยอ่ะ
ดูแล จริงเหรอ
จริงซ้อมแบบมีทั้งถ่ายละคร
เออ
สองเรื่องแล้วก็มีซ้อม concert หมดเลยฮะไม่ค่อยได้เจอกันเลย
ค่ะคือเสร็จจากละครก็มาซ้อมเลย
ใช่ใช่ใช่70%
เออ
ก็คือแบบเราเต็มที่แล้วก็มันสนุกอ่ะมันถ้าเผื่อเราทำงานอะไรแล้วถึงมันจะยากแต่มันสนุกเนี่ยมันก็สำเร็จได้สนุกนะก็คือไม่ได้เจอแดนมากเหมือนกันครับแล้วก็รู้สึกดีนะที่ได้กลับมาเจอแล้วก็ได้กลับมาทำงานกับคนที่เราสนิทด้วยอีกทีนึงแล้วก็
อืม คือไม่ได้เจอกันนานนะเนาะ ค่ะ งานแต่งงานอะไรเลื่อน
งานแต่งก็ยังไม่มีฮะ <laughs> เลื่อนก่อน บ้านตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปดูนะครับผมครั้งล่าสุดที่ไปเนี่ยคือ
ค่ะ
test ไฟอ่ะ คือลองเปิดไฟดูว่าตอนกลางคืนมันสว่างพอไหม
โคมไฟที่แพงๆของพี่บีมมาเหรอ
สวยนะสวยนะสวยนะ
งบบานไหมคะ
บานมากเลยก็ตั้งไว้แค่ประมาณ10กว่าอะไรเงี้ยมันก็ไปถึง20หรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณแม่ฮะที่เป็นผู้สนับสนุนช่วยดูแลฮะ
ช่วยดูแล นัดพบ
จุดนั้นพบก็ไปเรื่อยๆเลยฮะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้อาทิตย์นี้ก็ยังมีถ่ายอยู่ครับ
ผีพับยังไม่เป็นไรเนาะ
ยังก็ตอนนี้ก็เป็นก็ฟื้นละมีเรื่องที่เข้ามาในฐานะของคนละ
ฟื้นตื่น ไปตามหารักเธอจำฉันได้หรือเปล่าออมเออ
ใช่ก็เป็นเรื่องความรักเป็นเรื่องความรักละครับผม
ค่ะล่าสุดเป็นคู่จิ้นออมบีม
ก็เล่นกับออมมานานนะครับผมน้องเขาก็น่ารักเราก็แบบ
อืม
ก็รู้สึก
ค่ะ
ดีใจที่แบบว่าเรื่องนี้ได้เล่นกับออมมาแหละดีครับดี
ก็อยู่กันมาตั้งแต่แบบกี่ปีแล้วอะ
นิสัยดีด้วยนิสัยดีด้วย
ค่ะ
ก็ต่างคนต่างดีฮะคนดีไม่มีที่อยู่
ดี ร้องไห้ไหม
น้องไห้สิ
กินหน่อยค่ะ
ก็ฝาก concert ด้วยครับ
ค่ะ
ก็สำหรับคนที่มีบัตรแล้วนะฮะอยากให้ซ้อมมาให้เต็มที่ครับผมเอาแบบว่าแบบ ร้องได้ทุกเพลงนะครับผม
ค่ะ
เต้นตามให้เต็มที่แบบเก็บแรงมาไว้ให้เต็มที่นะครับผมรับรองว่าสนุกแน่ๆนะครับพวกเราก็เต็มที่อยู่แล้วครับผม
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวจะเอาดอกไม้ไปให้พี่บีมเลย
ขอบคุณมากขอบคุณล่วงหน้าสัญญานะเอาดอกไม้มาให้กันนะ
พี่บีมพักเยอะๆนะให้น้องมา เหนื่อยใช่ไหมเนี่ย ให้พี่บีมด้วยนะคะดูอ้อแอมากขาดความอบอุ่นนะคะไปให้นางกอดนิดหนึ่งนะคะ โอ้ยกำไรแซวเล่น4 5 6